พูดถึง <coughs> พูดถึงมนุษย์เรานะ มีความฉลาดอย่างอื่นเยอะ แต่ไม่ฉลาดในตัวเอง มันก็เลยทุกข์ นะ ถ้าผู้ฉลาด ถ้าฉลาดในตัวเอง มันก็จะไม่ทุกข์ อันนี้ก็ ไอ้ความฉลาดมันก็ จะทำได้ยังไงล่ะ จะศึกษาได้ยังไง มนุษย์ก็คิดวิธี ศึกษาว่าจะทำมนุษย์ให้ฉลาด ให้มีความสุข สุดท้ายก็ ไม่ได้เรื่อง อันนี้การที่จะพัฒนามนุษย์ก็ต้องรู้จักเข้าเข้าใจมนุษย์ให้ให้ถูก มนุษย์เรา มันคืออะไร มันมีส่วนประกอบอะไร ที่เป็นหลัก ซึ่งเราก็รู้กันว่าจิต มีจิตกับกายจิตสำคัญ ใช่ไหมกายเป็นไอ้จิตเป็นใหญ่ เป็นประธาน แต่เราไม่มีความรู้เรื่องจิตเลย ความสุขทุกข์มาอยู่ที่จิต ก็อยู่ที่กายด้วย แต่กายไปยึดไอ้แต่จิตไปยึดกายมันก็เลยให้ทุกข์สองเขาเรียกสองเด้ง ใช่ไหมเพราะกายมันทุกข์อยู่แล้ว จิต จิตก็คิดว่ากายนี่เป็นของของของ ของเขา ไปตู่ว่ากายเป็นของเขา ถ้าเป็นถ้าเป็นแล้วก็บอกบอกอย่าสั่งได้เนี่ยถ้าถ้าเป็นใช่ไหมถ้าเป็นของเราเราก็สั่งได้อย่าเจ็บ อย่าเจ็บสิอย่าทุกข์สิมันสั่งได้ไหมล่ะ สั่งไม่ได้ เพราะนั้นมันไม่ใช่ผลของเรา เพราะในวิธีการที่จะพัฒนามนุษย์ที่ดีที่สุดก็วิชาของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านรู้จักมนุษย์ดีที่สุด ท่านศึกษารอบรู้ในทุกสาขาวิชาแต่ท่านบอกเห็นว่า วิชาอื่นไม่ มันไม่มีความจำเป็นเท่ากับ รู้จัก ใจมนุษย์ เพราะใจมนุษย์เรามันมีกิเลสคุมอยู่ ที่เขาเรียกอวิชชา มันก็เลยผิด ทุกข์ขึ้นมาก็คือโลภโกรธหลง ผิดความอยากขึ้นมาผิดตัณหาขึ้นมา ใช่ไหม เพราะนั้นหน้าที่ของการศึกษาในที่การพัฒนาชีวิตก็คือต้องสกัดกิเลสให้ได้ อย่าให้มันแสดงบทบาทมากนัก พอค่อยลดลงไปลดจนหมดปั๊บก็พ้นทุกข์ไปได้ ก็จะเป็นอมตะที่เป็นพระอรหันต์ท่านธรรม เพราะนั้นระบบการศึกษาเราต้องหันมาเอาตัวนี้เป็นเป็นหลักใหญ่ วิชาการที่ศึกษาปัจจุบันให้มันเป็นรอง อย่างนี้เราไปยึดแต่ไอ้วิชา ทำมาหากินเป็นเรื่องใหญ่ พอได้มาก็โลภอีก เพราะอะไรเพราะไม่รู้จักว่าไอ้ไอ้สิ่งที่ได้มาเนี่ยมันให้ มันให้คุณค่าต่อชีวิตสักเท่าไหร่หรือให้ความสุขต่อชีวิตเท่าไหร่พระเจ้าบอกมันให้ความสุขต่อชีวิตเท่ากับหนึ่งในสิบหกนี่เองเสี้ยวสี่สิบหก หรือหกเปอร์เซ็นต์กว่า ความสุขที่แท้จริงมันไม่ต้องอาศัยวัตถุมาก มาอาศัย ใจเราเนี่ย ไม่ต้องอาศัยวัตถุก็ให้ความสุขได้ถึงถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือขณะคืนถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นพระอรหันต์ ถ้าต่ำกว่านั้นก็ยัง ยังไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เป็นพระอรหันต์ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดมันก็พ้นทุกข์ไป เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องเนี่ย ต้องมาศึกษาชีวิตเรา มันคืออะไรเราจะอยู่กับมีความสุขได้ยังไงเราจะทำยังไงครูบาอาจารย์ท่านเทศนาสั่งสอนได้หมด เพราะนั้น มัน ฟังเทศฟังเทศฟังธรรมของครูบาอาจารย์ แล้วก็ฝึกสติไปด้วยพุทโธพุทโธไปด้วย ก็ฟังเทศครูบาอาจารย์เราก็จะได้จะได้เข้าใจเราจะได้ขจัดความทุกข์ต่างๆมาแล้วเราก็ไม่ใช่ พวกเราก็ไม่ใช่ตายจริง มันเดี๋ยวก็ต้องไปเกิดอีก ถ้าจิตใจไม่ดีจิตใจเศร้าหมองมันก็เกิดไม่ดีมันจะทุกข์หนักเข้าไปอีก เป็นมนุษย์นี่ก็ยังไม่สุขสุขทุกข์ทุกข์ ใช่ไหมถ้าต่ำกว่ามนุษย์ก็มันมีแต่ทุกข์แค่ส่วนใหญ่ เพราะนั้นเกิดมามนุษย์ก็ถือว่าเป็นโชคลาภอันประเสริฐ ซึ่งสามารถที่จะพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นได้ สัตว์โลกอย่างอื่นปล่อยไปไปตามกรรมสูงกว่าเรา มีสุขกายแต่แต่ทุกข์ใจแก้ไม่ได้ ยิ่งต่ำกว่าเรา ทั้งทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ ยิ่งหนักเข้าไปอีก เพราะนั้นเราเป็นมนุษย์โชคดีแล้ว ไม่มัวแต่มาทำมาหากิน หาไปมาก็ต้องไปทิ้งเสมอหาตามความจำเป็น เหลือเราก็ช่วยเหลือเขา ช่วยเหลือเพื่อสร้างบารมี ถ้ายังไม่เรายังไม่พ้นทุกข์เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดมันจะได้มี มีทรัพย์มีอะไรต่างๆได้หาได้ง่าย เพราะนั้นคนไม่ให้ พอมาเกิดเป็นมนุษย์หากินเลยยาก เพราะนั้นให้เข้าใจว่าเนี่ยที่เราหากินยากๆก็เพราะเราไม่ค่อยไม่รู้จักให้เขา เพราะนั้นต้องเอื้อเฟื้อกันมนุษย์มันต้องเอื้อเฟื้อกันในสังคมต่างๆคอยดูแลกันคอยช่วยเหลือกัน ไม่ใช่มือขยาวเสาได้เสาเอาอันนี้มันไม่ใช่มนุษย์ มีแต่ความโลภพระเจ้าบอกว่าผู้ที่โลภเนี่ยก็ถือว่า ทำภัยอันอันใหญ่หลวงให้กับตัวเองเพราะตัวข้างหน้าตัวไปเองก็ไม่มีอยู่มีกิน มีความรันแค้น ทำภัย เพราะในภัยต่างๆที่เราประสบอยู่ก็คือภัยที่เราทำมาทางนั้นแหละเพราะนั้นอย่าไปโทษใคร ก็โทษโทษตัวเราเองที่ไม่พัฒนาชีวิตให้ถูก พระเจ้าทางหาทางเดินให้แล้วก็ไม่สนใจกันไปสนใจทางเดินของผู้มีกิเลส มันก็เลยทุกข์พากันไปทุกข์ ผู้ที่มีธรรม ท่านแนะนำสั่งสอนเราก็ควรจะ ควรจะคำนึงแล้วก็ได้ฝึกปฏิบัติ การประพฤติปฏิบัติไม่ได้ไม่ได้กำหนดอายุนะ ไปต้องอายุเท่านั้นนี้ทุกได้ทุกวัยทุกเพศทุกวัยปฏิบัติได้ จนถึงที่สุดได้ทั้งนั้น มีคนราชบุรีเริ่มต้นปฏิบัติธรรมอายุเจ็ดเจ็ดสิบสามปี จนพ้นทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นใครบอกอายุ อายุมากแล้วทำไม่ได้ไม่ใช่ ทำได้ตลอด แต่แค่พุทโธพุทโธมันทำไม่ได้เลย ใช่ไหมเราก็หามาพิจารณากายบ้าง พิจารณากายเข้าใจว่ากายเราของเราจริงๆหรือเปล่าแต่อะไรจริงๆก็ต้องสั่งมาได้สิ อย่าอย่าเจ็บอย่าเกิดอย่าแก่อย่าตายมันสั่งไม่ได้แสดงไม่ใช่ของเรา ของเราที่แท้จริงมันคือจิตของเราเท่านั้นกายมัน ยืมพ่อยืมแม่มาแค่นั้นเอง พอถึงเวลาก็ จากไป แต่ใจเรามันยังมีกิเลสมึงก็ไปหากายใหม่ จะได้กายดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับทำบุญกุศลทำมาดีไหมล่ะทำทานมาดีไหม มันทานมาดีก็ได้กาย หรือหรือศีลมาดีเนี่ยศีลมาดีศีลมันก็ได้แต่กาย แต่พอทำมาหากิน ดีป่ะมันขึ้นอยู่กับทานใช่ไหมแล้วมีปัญญาไหมมันขึ้นอยู่กับการภาวนาเพราะนั้นทานศีลภาวนาเนี่ยเป็นบุญที่เราจะต้องทำ ถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันก็จะขัดขัดข้องข้องถ้าทำไม่ครบ ทานศีลภาวนาโดยเฉพาะภาวนาเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะถ้าภาวนาแล้วจิตใจมันมันมีปัญญามันเข้าใจว่าเราทำไมต้องทำทานเราทำไมต้องถือศีล ใช่ไหม เพราะศีลมันเบียดเบียนเขาเบียดเบียนเขาสุขภาพเราจะดีได้ยังไง คุณไปเบียดเบียนเขาอะ สุขภาพมันก็ไม่ดีดิ เพราะนั้นใครที่สุขภาพอะไรไม่ดีทั้งหลายแหละนั่นก็คือเป็นผู้เบียดเบียนเข้ามาก่อน ใช่ไหมทำมาหากินก็ไม่ขึ้นก็คือผู้ไม่ให้ไม่ให้ใครเข้ามาเลย ให้รู้เพราะนั้นก็ต้องต้องสร้างสติปัญญาให้เข้าใจ เพราะนั้นสติปัญญาก็เป็นเรื่องใหญ่ ทานศีลภาวนาเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านไปไปที่ไหนท่านก็เทศน์เรื่องนี้เป็นหลักทานศีลภาวนา หรือศีลสมาธิปัญญาสำหรับผู้ที่ต้องการพ้นทุกข์เร็ว ผู้ที่ยังไม่ต้องการพ้นทุกข์ยังชื่นชมกับโลกอยู่ก็ใช้ทานศีลภาวนา เพราะเราต้อง ยังต้องทำมาหากินอยู่ทำมาหากินจะได้คล่องหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับรู้จักให้เข้ามาหรือเปล่า ใช่ไหม แล้วก็ ร่างกายเราอ่อนแอหรือเปล่าไปไปถ้าเบียดเบียนเบียดเบียนเขาร่างกายคุณก็อ่อนแอ มันก็จะไปสร้าง พูดง่ายๆกรรมมันไปกำหนด ดี เอ็น เอ เด็กกำหนดเซนต่างๆนี่แหละ ทำให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บ แต่กรรมดีมันก็เป็นกำหนด ดี เอ็น เอ ดีเพราะมันก็มีผลต่อกายหมด เรื่องของกรรมการกระทำ เพราะนั้นทำก็ต้องทำสุจริตกรรมไม่ใช่ทุจริตกรรม โดยเฉพาะพระพุทธเจ้าท่านนี่เรื่องมโนกรรมนี่สำคัญที่สุด การจะหยุดมโนกรรมหยุดความคิดได้ก็ต้องอาศัยสติอาศัยปัญญา เพราะนั้นก็ต้องฝึกสติเยอะๆตื่นนอนขึ้นมาก็จับพุทโธพุทโธทำอะไรก็พุทโธไปด้วยถ้าคิดอะไรก็คิดเลิกคิดก็จับพุทโธไปถ้าทำอย่างนี้ไปมันก็จะเจริญขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นมากขึ้นเมื่อเข้าใจชีวิตมากขึ้นมันก็จะรู้จักทำอะไรให้แก่ชีวิตให้ถูก มิฉะนั้นเราก็ทำผิดๆถูกๆสังคมเขาว่าอย่างนี้ดีโลกเขาว่าอย่างนี้โลกมันแปลว่าทุกข์อยู่แล้วไปตามทำไม พระพุทธเจ้าท่านมีแล้วเป็นที่พึ่งที่อาศัยอยู่แล้วทำไมไม่ศึกษา ไปศึกษาจากกระแสโลกกระแสโลกกระแสทุกข์ ไม่ใช่กระแสธรรม โลกใช่ไหม ธรรมกับกิเลสมันก็ โลกมันก็คือเรื่องของกิเลสนั่นแหละ ธรรมก็เรื่องของ มันก็เป็นศัตรูกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใครมีธรรมมากก็จะมีความสุขมากใครมีธรรมน้อยก็ความสุขน้อย เพราะนั้นจะหาความสุขก็โดยการประพฤติปฏิบัติธรรม อาศัยก็คือทำกรรมแหละสุจริตกรรมโดยเฉพาะมโนกรรม ก็คือสติสมาธิปัญญา ซึ่งเราจะต้อง ต้องทำ ถ้าทำก็มันก็จะมีผลตาม เพราะธรรมะพระพุทธเจ้าเป็นธรรมที่เห็นประจักษ์ได้ตนเองถ้าใครทำก็ได้ ทำเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้น นะ ทำวันนี้ก็ได้วันนี้ นะลองหยุดคิดสิ พุทโธพุทโธไปมันก็ไม่คิดมันก็ไม่ทุกข์ใช่ไหมล่ะ ทำไมพุทโธแล้วมันก็ไปคิดนู่นคิดนี่ทุกข์แล้วใช่ไหมเห็นไหมเห็นเห็นปัจจุบันไหม มันก็เห็นปัจจุบันอยู่แล้วถ้าเราพุทโธพุทโธไปไม่คิดตัดความคิดไปให้หมดมันก็ไม่ทุกข์ ใช่ไหม ถ้าเราไม่พุทโธพุทโธไปเห็นอะไรปั๊บนู่นนี่ไปคิดแล้วคิดไปนู่นหูได้ยินไปไปแล้วบางทีผุดมาจากจิตเราอะไรที่มันทำให้เราทุกข์มันก็จะผุดขึ้นมาจากจิตเราคิดต่อทุกข์อีก มันก็สั่งสมความทุกข์ทุกข์ทุกข์ไว้แล้วมันจะไม่ทุกข์ได้ไง เกิดมาใหม่ก็ทุกข์ใหม่อีก เพราะนั้นก็ต้องรู้จักขจัด อาศัยนี่แหละอาศัยกับเขาเรียกภาวนาเนี่ยการภาวนาไปทำให้เจริญคือทำให้สติปัญญาเจริญนั่นเอง อันนี้ถ้าจิตมันเจริญมันก็พาไปกายให้เจริญด้วยเจริญด้วยเพราะนั้นมีผลต่อกันหมดอ่ะ จิตกับกายก็มีผลต่อกันหมด โดยเฉพาะจิตเป็นสำคัญ อันนั้นเกิดมาอย่าทำมาหากิน จนเพลินไปโดยไม่นั่น เรื่องใหญ่ของชีวิตเราก็คือเรื่องของจิต ใช่ไหมฝรั่งไม่รู้จัก มันก็เลยพาพวกเราเราก็ไปหลงเขา พากันไปทุกข์ไปยากทั้งโลก ถ้าเขารู้จัก มันก็ไม่ไม่พาโลกไปเป็นแบบนี้หรอก วันนี้ก็ไว้เท่านี้ รับพร ยะถาวริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถา มณิโชติลโสยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทิคายุโกภวะภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวะ ทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรกภยาเอลาโสกาสตุจุปัฏฐวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเตชะส ชัยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคัง ทีจยัสสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต